ค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกครั้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่นะคะ ในเรื่องการเรียนรู้ในเรื่องของแรงนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของแรงนะคะสองหัวข้อย่อยด้วยกันก็คือ ในเรื่องของแรงลัพธ์และในเรื่องของแรงเสียดทานนะคะ แต่ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของแรงลัพธ์ก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ เรามารู้ความหมายของคำว่าแรงก่อนเลยนะคะ แรงนะคะจะหมายถึงสิ่งที่สามารถทำให้วัตถุนะคะ ที่หยุดนิ่งเนี่ยสามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น หรืออาจจะเคลื่อนที่ได้ช้าลง หรืออาจจะทำให้วัตถุนั้นนะคะหยุดนิ่งก็ได้นะคะ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุนั้นๆนะคะ แรงต่างๆเนี่ยเราก็จะพบในชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่น คนเข็นรถเข็น ยกน้ำหนัก เตะลูกบอล อย่างเงี้ย หรือนักเรียนอาจจะ หิ้วกระเป๋าไปโรงเรียนก็ถือว่าเป็นการออกแรงเหมือนกันนะคะ แรงจะมีหน่วยเป็นนิวตัน ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เมื่อมีการออกแรงกระทำต่อวัตถุนะคะ ก็อาจจะทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ดังนี้นะคะ ทำให้เปลี่ยนจากวัตถุหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนที่ ทำให้เปลี่ยนจากวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่หยุดนิ่ง ทำให้เปลี่ยนจากการเคลื่อนที่ช้าเป็นเคลื่อนที่เร็ว ทำให้เปลี่ยนจากการเคลื่อนที่เร็วเป็นเคลื่อนที่ช้า ทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง ทำให้วัตถุเปลี่ยนขนาด หรืออาจจะทำให้วัตถุนั้นเปลี่ยนทิศทางได้นะคะ ต่อไปนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างของแรงนะคะ อาจจะเป็นแรงดึงหรือแรงผลักก็ตามนะคะ อย่างเช่นการดึงวัตถุนะคะ วัตถุก็จะเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานะคะ อันนี้ หรือเป็นการผลักนะคะ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกจากตัวเรานะคะ อันนี้จะพบเห็นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้จักคำว่าแรงลัพธ์กันนะคะ แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุตั้งแต่สองแรงขึ้นไปนั่นเอง หรืออาจจะหลายแรงก็ได้นะคะ แรงนี้อาจจะเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกัน หรืออาจจะเคลื่อนที่สวนทางกันก็ได้นะคะ นักเรียน อ่าเรามาดูนะคะ เขาบอกว่าเพื่อให้เกิดความเข้าใจในการหาค่าของแรงลัพธ์ จึงเขียนสัญลักษณ์แทนแรงด้วยลูกศรนั่นเองนะคะ ความยาวของลูกศรนะคะ แทนขนาดของแรง ส่วนหัวลูกศรจะแทนทิศทางของแรงที่แรงเคลื่อนที่ไปนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ ดึงถุงทรายไปทางขวามือด้วยแรงหกนิวตันนะคะ สัญลักษณ์นักเรียนเห็นไหมคะ หัวลูกศรจะชี้ไปทางขวามือนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ดึงกระเป๋าดินสอไปทางซ้ายมือด้วยแรง สาม นิวตันนะคะ สัญลักษณ์แทนแรงนักเรียนเห็นไหมคะ หัวลูกศรไปทางซ้ายมือนะคะ ด้วยแรง สาม นิวตันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหาค่าของแรงลัพธ์ ซึ่งการหาค่าของแรงลัพธ์นะคะ เราก็จะมีสูตรในการหาอยู่สองรูปแบบ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งนะคะ แรงไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เราก็สามารถนำค่าของแรงเนี่ยมาบวกกันได้เลยนะคะ ส่วนสูตรที่สองก็จะเป็นแรงที่สวนทางกันนะคะ ถ้าแรงที่สวนทางกันจะเกิดการหักล้างกันนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนเลยนะคะครูจะใช้ มือในการเขียนนะคะ เพราะว่าครูยังไม่มีปากกาเนาะ สูตรที่หนึ่งนะคะ F ลัพธ์นะคะ F ลัพธ์ เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง นะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ จะแสดงถึงว่าแรงไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ นักเรียนสองคนช่วยกันดันตู้ไปทางขวามือนะคะ นักเรียนเห็น ขนาดของแรงลูกศรที่ชี้ทิศทางของแรงนะคะ คนที่หนึ่งออกแรง สามร้อย นิวตัน คนที่สองออกแรง สองร้อยห้าสิบ นิวตันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำแรงทั้งสองแรงนะคะ แรงที่หนึ่งและแรงที่สอง มาบวกกันได้เลยนะคะ เราก็จะรู้ค่าของแรงลัพธ์นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ F ลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันนะคะ แล้วก็มีทิศทางไปทางขวามือนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะ อ, ออกแรง ตู้เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปทางขวามือด้วยแรงลัพธ์ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่ง ส่วนตัวอย่างที่สองนะคะ หรือเราจะใช้สูตรที่สองในการหานะคะ สูตรที่สองก็คือ F ลัพธ์นะคะ เท่ากับ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง นะคะ เราก็จะได้ค่าของแรงนั่นเองนะคะ ในลักษณะแบบนี้แรงจะสวนทางกันนะคะ ก็จะเกิดการหักล้างกันนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูโจทย์นะคะ นักเรียนสองคนดันตู้ในทิศทางตรงกันข้าม คนที่หนึ่งออกแรงดันตู้ไปทางขวามือ สามร้อย นิวตัน คนที่สองออกแรงดันตู้ไปทางซ้ายมือ สองร้อยห้าสิบ นิวตันนะคะ ทีนี้เราก็สามารถมาแทนสูตรนะคะ โดยการหาค่าของแรงลัพธ์ได้เลยนะคะ โดยเราก็เอาแรงที่หนึ่งก็คือ สามร้อย นิวตัน ลบด้วยแรงที่สองก็คือ สองร้อยห้าสิบ นิวตันนะคะ อันนี้นะคะ ค่าของแรงก็จะหักล้างกัน และ วัตถุนี้ก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ มีขนาดของแรงมากกว่านั่นเองนะคะ ในข้อนี้นะคะเมื่อหักล้างกันแล้วก็จะเหลือ ห้าสิบ นิวตันนะคะ และวัตถุเคลื่อนที่ไปในทางขวามือนะคะนะคะในดังในภาพเลยนะคะ นักเรียนดูตามภาพได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการนำเสนอเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ ถ้านักเรียนคนใดไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถสืบค้นในหนังสือเรียนหรือในอินเทอร์เน็ตได้เพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ